นั่นก็ ตูม ใครปล่อยเขาปล่อยมานอนนำ
บัดนี้หันลูกหลานนั่นขึ้นมานอนนำพี่เบิดบัดนี้เนาะ
โดย
ม่วนแล้วบัดนี้ฮะ ทางพุทธน่ะยังแต่สองเท่าบัดนี้
ในหุ่นยังในสองสาวแล้ว
กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เคารพและฮักแพง เบิดสุขุทุกคนเบิดทุกหม่องทุกบอนพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ว่าสิเป็น FC ภายในหรือว่า FC ทางต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวคำไพ บ่าวลาวคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่า ช่องทาง Facebook บ่าวคำไพหรือว่าช่องทาง TikTok พี่น้องเอ้ยเนาะ FC เข้ามาเบิ่งมาชมติดตามทาง YouTube ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็พ่อกับบ่าวคำไพก็อยู่ที่ บ้านหรือว่าอยู่ที่หน้าของเอื้อยจรเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยได้มาเยี่ยมยามถามข่าวเนาะสารทุกข์สุขดิบ ชีวิตการเป็นอยู่ประจำวันว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ยามนี้ก็ ทางบ่าวคำไพก็ติดภารกิจหลายอย่างเนาะก็บ่ได้ค่อยมาเยี่ยมมายามบ่ได้ค่อยมาถ่ายคลิปทำคลิป ให้พ่อแม่พี่น้องให้ FC เฮาได้เบิ่งได้ชม เรื่อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ามันก็ติดฟ้าติดฝนติด เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแน่พี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่าวไผก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือกันพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้มาถ่ายทำสัมภาษณ์ เรื่อยว่าซี่ซะเนาะ มามื้อนี้ก็ ครบ ทางเอื้อยจรเพิ่นพอดีพอดีพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิได้เข้าไปทักทายสบายดีทางเอื้อยจรเพิ่นสะก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ก่อนจะเข้าไปก็ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางบ่าวคำไพได้ทำคลิปใหม่ๆเผยแพร่ให้พ่อแม่พี่น้องให้ FC เฮาได้เบิ่งได้ชม ต่อๆไปในเด้อว่าซั่นเนาะถ้าหากว่าบ่าวคำไพว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ในที่นี้ล่วงหน้า เนาะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคน ไปว่าหลายพี่น้องเอ้ย ก็สิได้เข้าไปหาทางเอื้อยจรเพิ่นก่อนว่าซั่นเนาะ เห็นเพิ่นนั่งกุมโซมอยู่บ่ฮู้ว่าเพิ่นโศกเศร้าเหงาหงอยหยังก็บ่ทันฮู้พี่น้องเอ้ยไปรับเบิ่งรับชม ไถ่ถามพร้อมๆกันกับบ่าวคำไพเลยพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลย พี่น้องบ่ได้มาโดนเติบหลายมื้อเติบเนาะสบายดีเด้อเอื้อยจร
สบายดี
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ตอนเที่ยงนี้เอื้อยจร
กินแล้ว
ได้หยังกินมื้อนี้
มื้อนี้นะ
โดย
กินกับ หัวกบ
ลูกฮวกกบ ไปสอนเอาทางใดหรือว่าซื้อเขาเจ้าบ่
ก็ไปช้อน
ไปสอนกับผู้ใดล่ะบัดนี้
ใครแม่
สอนกับแม่ใหญ่
โดย
ได้หลายเติบอยู่บ่พอได้อยู่พอได้กินอยู่ที่
ได้พอได้กินอยู่
โอ้พอได้กินอยู่ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนอยู่ที่ครอบครัวเฮือนซาน
ก็รีบแห้งอยู่
<laughs> มีหลายผู้หลายคนอยู่บ่มาหามื้อนี้เอื้อยจร
ก็ หลายคนอยู่
โดย มาปานนี้กล้าจนยาวพี่น้องผู้
โดย
จนใกล้จะพอดำเลยมื้อใดสิได้ดำนี่ กะว่า
ก็นำมือที่รับก้าบ่อื่น
มีน้ำมีในอยู่บ่ไหนาน่ะ
ก็มีอยู่
มีอยู่พอได้ดำอยู่เนาะ
โดย
วันก้าวันโกนนี่พอแล้วแม่นบ่
แต่พวกนั้นชีว่าดีตาหนึ่ง
ยังจะวานอีกตาหนึ่งได้จักตาแล้วตอนนี้
ก็หากได้ห้า
1 2 3 4 5ตาแล้ว อ๋อนาหลายดีสานี่ฮะป่านนี้ยังบ่พออยู่ ไผมาไทยให้ลานบ่คือเก่าแหละ
ร้านเก่า
โอ้ ลานคือเก่า มืออื่นนี่โลกาไว้
โดย
มือฮื้อนี่ดำเนาะ
โดย
ย่าไว้เนาะกาเจ้า
ยาว
ตอนทำมานั่นยังบ่ได้นั่นยังไถอยู่มาปะนี่พ่อดำเลยนี่ก็ว่านไม้ก็เขียวไปเลย
โดย
ฝนตกแห้งอยู่บ่มื้อนี้
มื้อนี้
แม่นทางนี้
บ่ตกแหย่แหย่อยู่บ่เคยไป
ตกอยู่ทางเซโนผู้แห้งแห้งมื้อนี้
แห้งบ่
แม่น ไปส่งลูกมารถติดฝน มื้อนี้นึกว่าทางนี้แห้ง
บ่ตกแห้งเลยติ
แม่นตกเพราะว่าเปียกพู้นแล้วโอ้ ขตกน้ำก็อยู่ได้2-3ถังพู้นแล้ว
โดย
เป็นจังไดบ่ได้ไปเยี่ยมลูกเยี่ยมเต้า
ก็บ่ได้ไปไปเทื่อเดียวนะ
ไปเทื่อเดียว ไปกับไผนะ
ก็แล้วก็กับบ่าวบอย บ่าวบอยบ่จากไปแล้วก็กับเบา
โอ้
เวียง
กับบ่เวียงพาไปเยี่ยมบ่
โดย
ไปเยี่ยมได้จักมื้อแล้ว
ก็ ไปเยี่ยมวานชื่นนี่
ไปเยี่ยมวานมื้อซืนนี้
ไปเทื่อนึง
ไปเทื่อนึง และน้องแดงได้ฉามาหามาเยี่ยมเจ้าอยู่บ่
เมืองแดมนี่เขาบ่อยากให้มา
เอ้า ไผบ่ให้มา
น้องเขา
เอ้าคือว่าสัตว์
เอ้าก็นี่เขาบ่อยากให้ไปไดแต่ชื่อเติมบัตรน่ะสั่งให้มาเอาไว้ ว่าเขาสิทธิ์เขาแล้ว
คันว่าน้องแดงมาหาเจ้านั่นให้มาไว้รถ
โดย
มาฮอดปึ๊บแล้วให้เมื่อปั๊บรถมันก็สิได้เว้าได้คุยกันหยังอะนะ
ว่าชื่อบัตรเติมเงินนี่แล้วเขาบ่อยากให้มาฟรี
บัดนี้คือทางเอื้อจรไปพูดนี่ พี่น้องเพิ่นบ่ได้เว้าแนวใดบ่
เราบ่อยู่เราไปใช้นา
โอ้ คือเพิ่นสิบ่เว้าหยังดอกเนาะเฮาไปเยี่ยมลูกซื่อๆเนาะ
โดย โดย
บ่ได้ไปว่าสิเฮ็ดแนวอื่นแนวเฮ็ดแนวบ่ดีเฮาก็ไปเยี่ยมคันได้แนวกินแนวแซ่บเฮาก็ไปส่งไปยื่นซื่อๆบ่แม่นว่า
โดย
สิไปเฮ็ดแนวบ่ดี
ก็หาก็ไปว่าหยัง
โดย
เห็นเฮาได้กินอยู่หันมีแต่ให้เรื่องไปให้
คะแนนได้กินนะมีแต่ผากคนอื่นบ่ไปให้นะ
โดย
เจ้าคือบ่ไปเองโลดนะ
บ่อยากไป แต่เฮานี่
ยัน เพิ่นเว้า
ที่เฮาน่ะใจเพิ่นเว้า
โอ้ยันเอ้น้องยันนั่น น้าบ่าวยันแม่น้องพลอยเห็นบ่เว้านะ
โดย ว่าแต่ตันแต่เขาเว้าแล้วเฮาก็อดไปนี่แหล้ว
ไปเยี่ยมน้องเพิ่นเป็นจังไดเพิ่นเว้าให้ฟังอยู่บ่เรื่องสิตั้งเฮือตั้งหยังมื้อใดน่ะ
ก็ตั้งเฮือนนำบ่
โดย
เฮาก็นำบ่ฮู้
ยังบ่ฮู้
บ่รู้จัก
โอ้ยันว่าได้ว่าน้องแดงเว้าสู่ฟังจังซี่
แต่เงินนี่เขาว่าสิฝากธนาคารน่ะ เขาทางพุ่นน่ะเขาลอยเขาบ่จักพร้อม
ไผสิฝากธนาคารน่ะ
เขาอีแดงเขาว่าพร้อมเขาว่าเฮ็ดเฮือนให้มันว่ะ
โอ้อันน้องแดงนั่น อยากเอาเงินฝากธนาคาร
โดย
และไผบ่ให้ฝากอ่ะ
ก็น้องเขา
เอื้อยน้อง
โดย
บ่ให้ฝากอยาก เอาเงินนี่มาเฮ็ดเฮือน
โดย
แม่นแล้วเนาะก็อยากโยซาใจข่อยก็ เฮ็ดเฮือนแล้วมันจึงพอได้มีเฮือนเป็นของตัวเองเฮ็ดให้มันแน่นมันหนา
โดย
หลังน้อยหรือว่าหลังใหญ่ก็
หลังใหญ่
โอ้น้อยใหญ่ก็ คำเฮ็ดให้มันแน่นมันหนามันเป็นตาอยู่มันก็งามแหละเนาะ
โดย
เพิ่นตั้งแล้วบ่มื้อนี้หรือว่ามื้อใดเพิ่นตั้งรู้จักอยู่บ่
ก็ พังไป
ฟังไป ยังบ่ทันได้ฮู้เนาะตัวนี้เนาะ
โดยนำบ่ฮู้
เพราะว่ายามนี้ก็ ยามไร่ยามนาแน่ฟ้าฝนก็ตก มืดมาแล้วตกโลด พี่น้องเอ้ย สร้างก็เพิ่นได้แต่บ่สร้างเฮ็ดนี่
จ้างเขาก็บ่จักนำเขาแล้ว
บางทีคันสร้างในบ้านนี่ อย่าเพิ่นค่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะเฮาว่าเนาะ
โดย
คันสิไปเฮ็ดเฮือนก็ โย บ่มีผู้ใดสิมาดับนาไถนาให้ลูกให้เมียอีกยากอีกตัวนี้ก็ดียามนี่เฮ็ดเฮือนยามนี่ เดือน7นี่ ตั้งบ้านก็ได้เนาะทางนี้
โดย
หรือว่าในใดทางบ้านเจ้านี่บ่ได้เพิ่นบ่ได้ว่าในใดบ่ ตั้งเฮือนเดือนนี้
ไปเฮือนเฮานี่
บ่ตั้งเฮือนไผก็ย่านะตั้งเดือน7นี่เพิ่นบ่ได้ผิด
บ่เพิ่นบ่ผิดหยัง
โอ
มีแต่ว่าครอบ้ชื่อแล้วเฮ็ดแล้วเฮาครอบ
บัดทางบ้านอันบ่าวกับไผบัดผิดได้เฮ็ดยามนี่
โดย ผิดบ่
ผิดแล้วมันฝนตกสิแล้วมันเฮ็ดยาก
โดย
<laughs>
ทางผิดน่ะมีผิดได้ทางผิดน่ะ
ทางพี่นี่ว่าแต่มีเงินเนาะ
โดยทางผิดมีเงินตั้งมือใดก็ได้
มีเงินจะตั้งโลดพี่น้องเอ้ยบ่ได้ผิดหยัง
เดี๋ยวทางนี้พี่ก็ไปติหยังเฮาก็ไปว่า
บัดนี้ ดกก้านี่ ดกเองบ่นี่เอื้อจอนหรือว่าจ้างคนนำนี่
ก็ลกเอง
ดกเอง ดกเองก็บ่ดำได้ดำเองอีกบ่ได้จ้างไผเนาะ
แล้วก็ดำเองนี่แหละ แล้วก้าวก็ดกเอง
คือว่าส่วนหลายแถวนี้คือว่ามีแต่เพิ่นว่านเนาะบ่ค่อยดำเนาะ
โดย ใช่ใช่เขาว่าหมด
คือมีแต่หญ้าแท้บ่เดียวไปนี่
หญ้าเขาน้ำเขาไม่ใช่หูด
โอ้นาไผตัวนี้จ้ะ
นาเขาไม่เว้น
หาใหญ่ดีนาเราเนาะนำเบิ่นๆอยู่
โดย
งัวไผนี่งัวเจ้าบ่
งัวใครเพาะ
โอ้มันสิลอยไปกินข้าวกินกาได้นี่เนาะ เอ้ามาบัดนี้ได้ผ้ากระจาดใหม่เด้ บ่นอนนะ ไผเฮ็ดให้
เขาเวียกซื้อมาให้
ว่าเวียงซื้อมาให้
โดยสามแผ่น
3แผ่นพอได้อ้อมพอได้ขังเนาะ
โดยพ่อนอนนี่แหละ
บัดนี้คือแน่ๆบัดนี้ฮะ
โดย
เมื่อก่อนนี่โล ป้านอนเบ็ดปู้จักหกจักประชังบ่ยาจนบ่เป็นตาอยู่เทิงๆผู้แต่ย่านมีงูมีแง้วมีขี้เข็บไปงอด
โดย
บัดนี้แบบนี้เหยียบไปบัดนี้ต้องจ้องอยู่
โดย
ผู้ใดพี่น้องเอ้ยต้องจ้องอยู่ไปตาอยู่อยู่ได้บัดนี้ แล้วบ่าวไผสิไปอันรีวิวให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยว่า มันเป็นตาอยู่บ่หรือว่าบ่เป็นตาอยู่บ่แม่นว่าสิเว้าเอาซื่อๆพี่น้องเอ้ย นอนกับไผบัดนี้ฮะ
นั่นก็ เขาตุ้มใครปล่อยเขาปล่อยมานอนน้ำ
บัดนี้หันลูกหลานน่ะขึ้นมานอนนำพี่เบิดบัดนี้เนาะ
โดย
ม่วนแล้วบัดนี้ฮะ ทางพุทธน่ะยังแต่สองเท่าบัดนี้
ในหุ่นยังในซ้อมสาวแล้ว
โอ้ตัวนี้มัน อยู่พี่มันจะว่านั่นกว่าจักมีพื้นมีไฟใต้อยู่บ่เอ้ยจอน
พอคนจะไปซื้อมาใส่อยู่
โอ้ใต้โซลาร์เซลล์บ่เฮือนอันหลังตัวนั่นหลังตัวประตูไม่ตู้อยู่นะ
บ่ใส่ละใส่ดอกไผ่กลางดอกไผ่น้อยนี่
ตัวนี้ยังบ่ได้ ใต้หยังเนาะยังมืดอยู่เนาะตัวนี้
ตอนนี้ยังไม่ ได้ยังจะไปซื้อ
โอ้
นี่ซื้อมาใส่อยู่ ใช้แล้วมันมีแล้ว
ยังแต่ ไปซื้อมาใช้ซื่อ
ซื้อมาใส่ซื้อคอยไต่ได้นอนได้
คือเห็นไม้เห็นหยังน้ำตารางนั่นสิมาเฮ็ดเฮือนหลังได้นี่
ไม่เลยเฮา
สิมาเฮ็ดเฮือนหลังนี่บ่
โดย
โอ้พี่น้องนี่เฮือนเอื้อยเพิ่น ตั้งเสากุดุกดีอยู่ ยังบ่ได้อัน เฮ็ด ยังบ่ได้อันเอาไม้ใส่
โดย
เอื้อยเพิ่นเอื้อยเจ้าอยู่ทางไหนซะตอนนี้นะ
เอื้อยเฮานั่นจุนะ
ฮะ
เอื้อยเฮาจุนะเนาะจังแถวขายคนมันเจ็ดผู้
บ่แม่นเพิ่นไปหา ค้าหาขายหาเงินหาข้ามทางอื่นเนาะ
บ่แล้วก็เฮ็ดน้ำกันนี่แหล้ว
โอ้ ลูกเราบ่จักอันมาไถนาให้นะบ่ แม่นบ่หรือว่ามีอีกบ่เอื้อยเจ้านะ
บ่นี่ก็มีคนละคนนะกะ
โอ้คนละคนมีหลายคนอีดีฉานี่ฮะ
จะมื้อหนึ่งจุมื้อหนึ่งชีมาไล
ผู้หนึงอยู่ศรีวิไลผู้นั้นผู้มาไถนาให้ลูกเราน่ะเนาะ
โดย
ใหญ่แล้วลูกเพิ่นน่ะเนาะลูกเราหลายคนแท้บ่
โดย
บาดมาเฮ็ดนานี่หลานผู้สิมาไถนาให้นี่นอนอยู่พี่บ่
นอนพี่บ่ได้เมื่อ
จนเฒ่าแล้วนะ
โดย
มาเฮ็ดแบบใดนี่นะ แบบปั้นข้าวให้ก็ให้หลานบ่หรือว่ามาเฮ็ดไถให้ซื่อๆนี่เอื้อยจร
ก็ใช้ให้ เฮาก็ช่างสิเฮามีผู้ใช้ไถนาเด้
เออ
เฮา ก็ต้องใช้หลาน
บ่แม่นบ่แบบว่าให้หลานมาไถแล้วบัดเกี่ยวข้าวแล้วได้ปันให้หลานจักกระเป๋า10เป๋าจังซี่หรือว่าแนวใด
ก็เมื่อให้หลานไปกิน จัก6สอบ เฮาก็บ่ได้ว่านาง
ว่าแต่เฮาเกี่ยวแล้วมาได้ข้าวเฮาก็ปันให้ลูกหลานเฮามื้อกินเนาะ
โดย
เพราะว่า
ยังบ่มีข้าวก็อีแม่เอาให้2สอบปีกายแล้วก็บ่มีก็เอาข้าวจากพี่
โดย
บ่มีเฮาก็เอาข้าวจากพูดมากิน
โดย ว่าง่ายๆก็คือว่าบ่มีผู้มาไถให้ บ่มีผู้มาไถพ่อใหญ่เพิ่นก็ไถบ่ได้ดอกเนาะเพิ่นอายุหลายแล้วเนาะ
แล้วก็บ่ใช้บ่ได้แล้วก็เบิ่งหลาน
โอ้ ปีแต่เก่าได้ซะ ปีที่ผ่านมาได้ซะ
ฮะ ก็ปีแต่เก่านี่ก็จ้างคนได้นะ
จ้างคนไถนี่ได้
โดย
ทั้งไถทั้งคาดได้เนาะ
โดย
เบิดหลายเติบจักนี่แต่ละ คันจ้างคนนี่ จักอยู่บ่เพิ่นจ้างปีหนึงเท่าใด
มื้อละแสน
จ้างเป็นวันเอาวันละแสน
โดย
มีอยู่เนาะคนมาเฮ็ดมาไถกะ
มีอยู่
มีอยู่ว่าซั่น มื้ออื่นนี่หลาน มาบ่หลานหรือว่ามื้อฮื้อพุ่นมา
หลานเฮาน่ะบ่ได้เมือนอนอยู่พี่
บ่อันว่าผู้สิไถนาให้มาแล้วบ่เดี๋ยวนี้นะ
ก็มาแล้ว
มาแล้ว
โดยมานอนอยู่พี่ ก็บ่ได้เมือเลยมื้อมาใช้หน้าหุบไปแล้ว
เออมาตั้งแต่วันก้าแต่ตอนนั้นพุ่นบ่ได้เมื่อเลย
โดย
จักคนบัดนี้สิลงไปโลกานำนี่ มีจักคนบัดนี้
มีแต่ใครแม่ก็เล็กน้อยได้ลูก
เออ
มากินข้าวแล้วพักกันลกก้าล่ะ
โดย มื้อนี้คือบ่ลกก็จังได้หลายนี่มีน้ำอยู่บ่ตะกร้านะ
มื้อนี้ บ่ได้ลกไอ้แม่ว่ามื้ออื่น มื้อนี้ลกแต่เช้า
มื้อนี้วันคานเนาะแม่นบ่
โดย
มื้ออื่นวันพุธ โลกาไว้วันพุธวันพฤหัสได้ดำ
โดย
มีน้ำอยู่บ่ตะกร้าเจ้านี่เอื้อยจอด
ก็มีอยู่
เออโดยพี่น้องเอ้ย คือทางเอื้อยจอดเพิ่นกามื้ออื่นนี่เพิ่นสิได้โลกากาเกียมไว้ดับมือฮื้อว่าซั่น เนาะ เพิ่นเฮ็ดก้าทั่วปีเด้พี่น้องเอ้ยทางนี้ ทางบ้านบ่าวกำไพนั่นยังเป็น กระสอบอยู่ในเหล้าก็ยังมีอยู่
โดย
ยังบ่ทันได้ฮอด ถ่ายหุด คือทางนาบ่าวกำไพก็ยังบ่ได้ถ่ายหุดช้ำพี่น้อง ไปหว่านไว้ตั้งแต่ 3-4 มื้อก่อนยังบ่ได้ไปใกล้ เนาะ
ງົວບໍ່ເຈັບบ่
เหยียบหันแล้วฮอดพาพู้นแล้ว บ่ได้ไปใกล้ตอนนี้จักออก
<laughs>
บ่ออกยังบ่ฮู้เลยยังบ่ได้ไปใกล้บ่มีเวลาไปอยู่
โดย
ยังยากยังคาเวียกคางานอยู่ คานำลูกเอาลูกไปเซ็งจบม.4 อยู่โรงเรียนมศ.อุทุมพรพู้
โดย
คันว่าสิไปให้ไปหน้าก็ได้ไปส่งลูกไปรับลูกนะ
โดยก็ให้เมียไปหับ
เมียก็ยากลูกน้อย
เอ้าได้ลูกน้อยแล้วมันยิงกูผู้ชาย
ลูกน้อยก็บ่น้อยปานใดดอก ประมาณ 4-5 ปีนี่แหล้วผู้ดียากนี่แล้ว
โดย
บ่แม่นว่าได้ใหม่ดอก ผู้หญิงลูกอ่ะมีแต่ผู้หญิงเบิดบ่มีผู้ชายจักคน
มันยิง
ได้3คนก็มีแต่ผู้หญิงบ่มีผู้ชาย บ่มีฮอดผู้สิไถนาซอยซ้ำ
โดย เป็นยิงสามคนดิก็ดีเลยเป็นยิง
แม่น ดีแล้วเขาว่าเขาอยู่เขาไปห้ามไปเฮียนเบิดแหละบ่ได้อยู่นำจักคน
<laughs>
ผู้ใหญ่ก็ไปเฮียนแพทย์อยู่สวรรณเขต
โอ้
ก็เลย
ดีแหละพาเงินมาให้พ่อใช้
โอ้ยคันฝากเงินมาให้พ่อใช้ก็ดีแล้วมีแต่มาเอาน้ำพ่อได้ไปใช้ไปเสียค่าเทอมเสียค่าห้องเสียค่าชุดค่าหยัง
โดย
ยังเฮียนอยู่ยังบ่จบ
น้อยตบบ่
ยังบ่ได้จบหากเฮียนได้2 ปี
โดย
อีก3 ปีที่จบ พี่น้อง สิได้ไปอันรีวิวอันหม่องอยู่หม่องเช่าหม่องนอนของเอื้อจรแล้วก็ทั้ง อันรีวิวตะกร้าเพิ่นให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่งว่ามีน้ำบ่มีน้ำเนาะ
โดย
ทางเฮาก็สิได้ไปก็เด้ออันเอื้อจรเด้อสบายดีเอื้อจร
สบายดี
โดยสบายดี พี่น้องไปเบิ่งตะกร้าตะโกนนำกันพี่น้องเอ้ย ทางเอื้อจรเพิ่นตอนที่บ่าวกับไพ่มาตอนนั้นน่ะมีลูกมีหลานเพิ่นแล่นดินน้ำตึมถ้ำตึมถ้ำอยู่ มาบัดนี้เพิ่นว่ามื้ออื่นเพิ่นสิลกก้าไว้ มื้อฮื้อเป็นมื้อดำ งามพี่น้องเขียวอุ้มชุ่มพี่น้องมึงเนี่ย บ่ค่อยมีน้ำปานใดพี่น้องเอ้ย มีน้ำก็บ่หลายปานใด มันสิบ่รกยากบ่โทบ่สิบ่โปรดบ่โทบ่นี่ เอ้าแม่นผู้ใดนั่งอยู่ต้นม่วงผู้ ขึ้นไปเอาหยังนั่น
ขึ้นมาห้างอ่ะ
ฮะ
ขึ้นมาลิน
ขึ้นมาลิน โอ้ขึ้นลินก็ลินสูงโพดเจ้าน่ะตกมาบ่แห้งแล้วนี่ฮะ บ่ลินอยู่ต่ำก็บ่ลินเนาะขึ้นมาลินอยู่กกไม้ผู้เบิ่งแน่พี่น้อง จักสิแม่นคนดุจักสิแม่นคนดื้อพี่น้องไอ้ต้นม่วงอยู่สูงบ่หาสูงผู้ ผู้พี่น้องบัดนี้มีผาไม้กระจาดแอบต้องย่องพี่น้องเอ้ย แม่นผู้ใดสานี่หาสบายดีล่ะ เฮ็ดหยังกันน่ะ ฮะ กินหยังกันน่ะ
กินหมา
กินมี โอ้ยพี่น้องผู้ กระแซบอยู่บ่นี่น้ำ ใส่ ตัวอยู่นี่ฮะ ได้ยังกินข้าว กินมีบ่มื้อนี้น่ะหรือว่ามีแนวกินแนวอื่นอีก
กินกับแกงมักพริก
ฮะ
กับแกงมักพริก
แจ่วมักพริก
โดย
เอ้า ใช้อันป้าเจ้าเมื่อกี้นี่คือว่ากินกับมันนั่น
อีหยัง
เอ้ยจอนกินนี่คือว่ากินกับมันว่าแกงลูกกบ
แล้วก็แหละที่เราไปสอน
โอ้ไปสอนทางใดล่ะนะ
สอนพูดไกลๆหน่อย
ไปสอนผู้ ยามค่ำยามคืนเจ้าก็มานอนนี่บ่นี่
โดย
บัดนี้แอมผาแอมหยังเรียบร้อยบ่ ลมบ่พัดแห้งไปดอกฝนบ่ฟ้าดอกบัดนี้เนาะ
โดย
ฟืนไฟได้จ้ะฟืนไฟเอาเนี่ยใต้จังได๋นี่
บ่ได้แม่ใหญ่ไปซื้อ
บ่มี
บ่ได้แม่ใหญ่ไปซื้อให้
แม่ใหญ่ไปซื้อเพิ่นซื้อแล้ว
ยังเพิ่นไปซื้อ
เอ้า มื้อใดเพิ่นจะไปซื้อให้นะน้องละ
มื้ออื่น
มื้ออื่น
โดย
มื้อใดเพิ่นสิอันโลกาดำนาคือว่า
มื้ออื่น
มื้ออื่น โอ้เจ้าก็ดกเป็นอยู่บ่โดกานะ
โดย
ดกเป็นอยู่เนาะ
โดย
ปีแต่เก่าเจ้าก็ ลกนำแม่ใหญ่อยู่บ่
โดย
ได้เทื่อจังหวัด
บางเทื่อก็สอง
บางเทื่อก็สอง
โดย
บางเทื่อก็มัดหนึ่งบ่ โดย ซั่นกินอันมีซั่นน้องหลาทางอ้ายสิกลับก่อนฝนสิตกเลยสบายดีเด้อหล่าเด้อโดยสบายดี พี่น้องกินข้าวกับมันแกงฮวกไปสอนว่าซั่น ทางผู้ได้หลายเติบพอได้กินพี่น้อง แต่ว่ายัง อยากกินมีอยู่ <laughs> ทางน้องน้อยเฮาพี่น้องเอ้ย โอ้ งัวกะผูกไว้เดี๋ยวมันจะลอยไปกินข้าวกินกะหมู เด้พี่น้อง บัดนี้ฮะฝนตกกับใครแน่บัดนี้ฮะสิบ่พาปานใดเป็นตาอยู่เป็นตานอนแน่บัดนี้ คือมาเมื่อก่อนน่ะโอ้ย อึ้งปึงอยู่สองทางนั้นทะลุพังนั้นสองทางนั้น ทะลุพังนี้เนาะ ลมมาฝนมา คือนี่มันก็เป็นตาอยู่เป็นตานอนอยู่พี่น้องเอ้ย คือว่าทางว่าเวียงเพิ่นว่าฉันซื้อผ้ากระจาดมา3แผ่น4แผ่นพี่น้อง หลายแผ่นเต็มได้นี่ฮะ1 2 3 6 4 5 5แผ่น6แผ่นพี่น้องเอ้ย อันนี้ไม้ตารางนี่ไม้เฮ็ดเฮือนหลังนี้พี่น้องเอ้ย เฮือนนั่นเอื้อยเพิ่น เนาะ อ้าว ยังบ่ทันลงอยู่พูนะ <laughs> พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้โอกาสมาเยี่ยมมายามเนาะทางเอื้อยจรเพิ่นพี่น้องเอ้ย มาถามข่าวๆสารทุกข์สุขดิบ ชีวิตการเป็นอยู่นั่นแหละพี่น้องเอ้ย ว่าแต่ละมื้อละเว้นเฮ็ดหยังดำไร่ดำนาแล้วไปว่าซั่นเนาะมื้อนี้ก็ได้โอกาสเข้ามาเยี่ยมยาม ถามเพิ่นก็ว่ามีหลายๆช่องอะไรเข้ามาดินมาเยี่ยมมายามทางเอื้อยจรเพิ่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ พี่น้องเอ้ยว่าหลายอย่าห่างเนาะว่าหลายก็สิยาวพี่น้องเอ้ย ฝนก็สิมาแล้วบัดนี้ฮะ โอ้พี่น้อง ฝนก็สิมาทางบ่าวไผก็สิได้ขออำลาขอตัวกลับก่อนพี่น้องเอ้ย เนาะเพราะว่ายังมีภารกิจ ที่จะไปรับลูก ที่ไปเซ็งอยู่มส.อุทุมพรแหละพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ฮู้ว่าสิไปฮอด ก่อนหรือว่าจังใดนี่ฝนก็มาแหละ บางทีก็สิติดฝนอยู่แถวบ้านข้างหน้านี่ก็บ่ฮู้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะ ซั่นแหละพี่น้องเอ้ย เว้าหลายยาวยืดอีหลี ขอตัวกลับก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เคารพและฮักแพงเบิดทุกท่านว่าซั่นเนาะ ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า หรือว่าคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวคำไพก็สิขอตัวกลับก่อน ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดี FC ทุกคู่ทุกคน